อ้าว โอ้ นี่คือ วัตถุ ดิบ ของเรานะฮะเพราะมันไม่ใช่วัตถุสุกมันคือวัตถุดิบ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารตามสั่งเหมือนเดิม ไม่ใช่ใครสั่งเราสั่งเอง นะฮะอันนี้คือเนื้อนะฮะ เนื้อวัวนะฮะ ผัดกะเพรากันวันนี้ ง่ายๆทำกินง่ายๆ อันดับแรกเราก็ หั่นเนื้อก่อน นะฮะ เอาส่วนไหนดี ส่วนนี้ไหมมีมีมันด้วย โอเค โชว์ แล้วก็หั่นเลย แล้วแต่ชอบนะบางคนก็จะ อ่า มีพวกเขาห้ามเลย <laughs> บางคนก็จะ สับ นะฮะผมก็จะใช้กัน หั่นเป็นชิ้นเอานะฮะอันนี้คือเนื้อวัว นะครับโอ้ยสั่นโต๊ะสั่น หั่นเป็นที่เปล่าเนี่ยหั่นอย่างนี้ไหม เอา เอา ไม่ค่อยถนัดด้วย โชว์ ขึ้นไป หั่นบางๆก็ได้หั่นหนาๆก็ได้แล้วแต่ชอบเราทำกินเราไม่ได้ทำขาย ลายขวางลายยาวแล้วแต่ชอบเคี้ยวได้เป็นพอ <laughs> เรามั่วอยู่แล้วนี่เนื้อจริงๆนะเนี่ย อ่า ไหนอะสดไหมเนี่ย เนื้อเต้นตึกๆไหม เดี๋ยวเทสดูก่อนเทสยังไงเทสนี้ไหม โชว์ ปาก อันนี้คือน้ำจิ้มแจ่วเรา ไม่ได้ใส่เพี้ยนะ เพราะว่าไม่ได้กะว่าจะกิน อ่า ดิบ <laughs> ว่าเราทำผัดกะเพรากินสุกนี่คือเราทำแจ่วเราจะใส่อ่า อ่าปิดน้ำจิ้ม เนื้อวัวนะฮะใส่เข้าไป เนื้อสดไม่สด เทสก่อน จุ อาจจะไม่จุแล้วเนี่ย ขมอำลำวะ เอา ก็ไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ เคยหั่นต่อ ครับปึ๊บปึ๊บโอ้ติดมันหน่อยๆก็ดี โอเคแค่นี้พอไม่ใช้เยอะโอ้นี้ก็ถือว่าเยอะนะเนี่ย ทำแค่นี้พอจากนั้นเราก็ ไว้ทรงติดใจเว้ย <laughs> ติดใจแท้ อีกสักหน่อยสักเพียงละ โอ้ มีไหม หั่นอย่างนี้ไหมมีไหม ว้า เราจะไม่กินแล้ว นี่คือลักษณะการเขาเรียกจุ จุอาจุอานั่นแหละนี่ ว้าย ว้า แสบอยู่เลยนะ ข้าวข้าวข้าวหาเนี่ยแก้วข้าวก่อน เติม ของคู่กันสักหน่อยนะฮะ เติมของคู่กันสักหน่อย <coughs> น้ำมนต์ เติมน้ำมนต์ไป ไปเขียนเข้าไป เติมน้ำมนต์สักหน่อย เติมน้ำมนต์ลงไป ไล่บ่เนี่ย สักเป๊กหนึ่งแก่ข้าว แก่ข้าวมาหน่อยนะ <laughs> อ้าวฉลองไม่ถูกหวย ไว้ เนี่ย จากไว้นะ โอ้เอกเอกแล้วเป็นไงเนี่ย คันแข้วแท้ มันจะมาคันแข้วแท้ จุไป โชะโชะโชะ วันนี้ไม่เอาเพี้ยใส่นะฮะ <laughs> เอิญไม่อยากกินขี้ <laughs> ว้า อย่างนี้โชะ ปาบ slow slow motion ข้าวคั่วก็ไม่ได้ใส่นะฮะเพราะว่า <laughs> ไม่ไม่ ไม่ได้ตั้งใจกินเอาแต่ก็กินแล้วแหละหลายคำเอา โอ เค เรียบร้อย เอา ตั้งกระทะ ก่อ ไฟ ตั้งกระทะ นะฮะ แล้วก็ อ่ารอน้ำมันร้อน รอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ พริกกระเทียมเห็นไหมเนี่ยพริกก็ซอยเอาไม่โขก <laughs> ขี้เกียจ กระเทียมก็ไม่ปอกเปลือก ใส่เลยทำกินไม่ได้ทำขาย โอเคใส่ผัดลงไป ใน หม้อ ไม่ใช่ในกระทะ กระทะคือหม้อเนี่ย ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมก่อน ผัดให้หอมก่อน อย่างนี้โชว์ ผัดแบบเหมือนในรายการทีวีเลยไม่ต้องจวดจ้าดอะไรให้เยอะแยะ <laughs> ถ้าผัดเป็นตาแซ่บเนี่ยเวลา เวลาเขาเรียกเขาบอกว่าเวลาไปร้านอาหารตามสั่งเนี่ย คือ คืออยากรู้ว่าเขาทำอาหารอร่อยไม่อร่อยอันดับแรกสั่งผัดกะเพรากินก่อน ถ้าผัดกะเพราอร่อยแสดงว่าอาหาร อย่างอื่นที่เขาทำเนี่ยมันก็จะอร่อยเขาว่าอย่างนั้นนะเขาเราว่า <laughs> อ่า ผัดจนหอม กระเทียมอย่างนี้เลย โอ้ ผัดไปสอนเปื่อยหมดเนี่ย <laughs> อ่าผัดไป โอเคพอพริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วใช่ไหมฮะเราก็ เอาเนื้อที่เราหั่นเนี่ยไว้เนี่ยฮะใส่มาเลย โชะลงไปผัดเลย โอ้ ผัดเลย ผัดไปให้มันพอสุกนะเพราะเนื้อมันก็สุกง่ายสุกแป๊บเดียว แต่ว่า เราจะไม่ทำแบบ หรือคือเราทำมันกินเองไงเราจะไม่เอาแบบสุกเยอะเราจะแบบห่ามๆพอเนื้อหอมๆกิน ครึ่งสุกครึ่งดิบอะไรอย่างนี้ไง อ่า โอเค พอผัดไปสักปุ๊บ ตามด้วยนี่เลยร้านนี้ใส่ผงชูรส ใส่เข้าไป อ่า ผัดต่อ ค่อยทำค่อยผัดเราไม่ได้รีบ ทำกินไม่ได้ทำขาย น่าจะผัดแบบแห้งๆนะผมคิดว่าผมจะผัดแบบแห้งๆไม่ได้ใส่น้ำนะครับ จากนั้นเราก็ ปรุงเลย พอเนื้อเริ่มสุกแล้วนะปรุงเลย ไหนวะ ตามด้วย ซอสผัดเลย โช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 ลงไป ซอสผัดเลย ตามด้วย ซีอิ๊วขาว โอ้ ขาวกันนะ แต่ผมจะไม่ใส่น้ำปลานะเอาแค่นี้พอ นะฮะใส่ผักอะไรแค่นี้ถ้าแบบต้องการให้มีหวานนิดหน่อย เติมน้ำนิดหน่อยก็ได้ น้ำ มัน ติดแรงมาก อ่านี่ผัดกะเพรา เอาแบบไม่เผ็ด เพราะวันนี้ตั้งใจไม่กินเผ็ด อ่า โอเค อันนี้เสร็จ ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วแต่ความชอบของเรา มัน ไม่ตายตัว แต่เราก็ต้อง <coughs> ไว้ ปึ๊บนะฮะ จากนั้น พอเนื้อเริ่มสุกแล้วปรุงเสร็จแล้วได้รสชาติเต็มที่แล้วนะฮะ กะเพรา ถั่วฝักยาวนะฮะ ผมจะใส่ถั่วฝักยาวด้วย คือการผัดกะเพราจริงๆเนี่ย มันมันเขาบอกว่ามันไม่ไม่ไม่ต้องไปใส่พวก ถั่วฝักยาว ไม่ต้องไปใส่ อ่าแครอทไม่ต้องไปใส่ พริกหวาน ไม่ต้องไปใส่หอมหัวใหญ่นะ ตามที่ ตามผัดจริงๆแต่ แต่ เขาผมเนี่ยคือทำกินเองไง ผมต้องการ ให้มีให้มีผักด้วย คือกินแต่เนื้อ <laughs> กลัวขี้ไม่ออกไง เราก็กินผักด้วย แต่เราไม่ได้ตอนนั้นเยอะ เราจะเอาพอกรุบกริบนะ โอเค พอกะเพราเริ่มยุบเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ ปิดไฟเลย โชะ เวลาหม้อนี้มันจะอมความร้อนหน่อยนะ ถึงเราผ่อนไฟมันก็จะมีความเดือดอยู่ โอเค อ่า โอเค พอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เราก็พร้อมข้าวสวยเราเลย ร้อนๆนะฮะ จากนั้นเราก็ตักผัดกะเพราเนี่ยราดข้าวเลย ตักมาราดอย่างนี้ นี่ นี่คือกะเพราเนื้อ ว้าว เฮ้ยซิมันสไตล์ด้วย พันธุกรรม <laughs> โอ้ my god ราดไปอย่างนี้เลย อ่า วับ โอเค เป็นไง นี่คือหน้าตา อาหารตามสั่ง นี่เราไม่ได้ทำรสจัด <laughs> เราจะกินแบบเผ็ดๆก็ไม่ได้ วันนี้ไม่อยากกินเผ็ด กินแบบธรรมดาธรรมดา original นะฮะ ขาดอะไร รู้ไหม กะเพราเขาต้องกินกับอะไร อืม นี่เลย โอ้ ไข่ดาว ว้า พริกน้ำปลาวันนี้ก็ไม่ได้ทำนะว่า <laughs> ไม่ได้ตั้งใจกินเผ็ด อ่า โอเค ว้า แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังติดใจไอ้นี่ ยังติดใจเนี่ย ไอ้นี่ไม่หายเลย เอาอีกหน่อยเนี่ยนะ พอเป็นกระใส เอา เติมซะหน่อย โอ้ ไม่ไหวเลย มันติดอะไรสักอย่าง <laughs> โอ้ เดี๋ยวกินมานอกผัดกะเพราหมดเนี่ย <laughs> ไม่ได้ สาดให้หมากินวะเห็ดแซ่บๆ สาดทิพให้หมากินกันยังวะ <laughs> เอา ว้า ขักกระโดดไปเลย อือ เลย เอา นี่ละ เอา อือ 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 นี่เลย อือ อาการมันโดนปอบเข้าเลย เอาอีกสักรอบอ่ะเนี่ย อืม ว้าโอเค เหมือนจะติดใจอะไรบางอย่าง <laughs> โอ้ย อีกจังหน่อยเนี่ยนะ ไม่ได้ติดใจอะไรบางอย่างเว้ย เอา เหมือนจะชอบของสดนะเนี่ย ว้า อีกหน่อยนะ อ้าว อ้าว หมาอยู่ไสมาหอนแล้วบัดเนี่ย <laughs> เว้ย ข่อยมาแมนปอบได้ <laughs> เงื้อ ว้าว ว้าว มามา รีบกินกันเลยบัดเนี่ย มาเฮาแล้ว อืมเรามีไข่ดาวด้วย ไข่ดาวก็มันสุกเกินไปนะฮะ ชิมก่อน ไข่ดาวไหม เอา ฟ้าวแล้วฟ้าวแล้ว อืมคลุกข้าวกะเพราพริก เอา ต้องรีบหน่อยแล้ว เพราะว่าบรรยากาศเริ่มวังเวง <laughs> อืม อื้อหือ มา จะฝ้าวจะฝ้าวกินก่อน ว้า เอา กระเพราเนื้อคำโตโต ทางอ้อมไม่ต้องตรง <laughs> เฮ้ยเหมือนลอกแบบใครวะเอา อืม อืม โอเค แซ่บโพดคำปม บายบาย